ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบหัวใจของบุรุษสูงวัย นางเฟิงหัวเราะแล้วเอ่ยกับนางหวงว่าข้าเพิ่งนึกได้ว่าผลไม้อบแห้งของวันนี้ยังทำไม่เสร็จเราจะส่งสินค้าล่าช้าไม่ได้ นางขยิบตาให้นางหวงเรื่องของเด็กเราอย่าเข้าไปยุ่งให้มากเลยด้านนางหวงยังไม่ทันได้เข้าใจว่าเกิดสิ่งใดขึ้นก็โดนนางเฟิงลากตัวออกไปแล้ว หลินเว่ยเว่ยโดนหญิงสูงวัยทั้งสองทอดทิ้งเมื่อหันมามองอีกครั้งบัณฑิตหนุ่มก็ยังนั่งรอคำตอบด้วยใจจดจ่อดังเดิม นางจึงลูบจมูกพลางยิ้มแห้งแล้วถามอย่างระมัดระวังเออเจ้าต้องการฐานะหรือสิทธิ์อันใดหรือ เจียงโม่หานจ้องนางแต่ไม่ส่งเสียงตอบกลับนี่เขาไม่พอใจคำตอบของนางหรือ มีหรือไม่มีฐานะมีหรือไม่มีสิทธิ์อันใด พวกเราสองบ้านก็เป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันแล้วคนในครอบครัวเดียวกันจะแบ่งแยกเพื่อเหตุใดหลินเว่ยเว่ยขมวดคิ้มพร้อมเผยท่าทางหมดความอดทนเล็กน้อยเจ้าบัณฑิตตัวแสบเอาใจยากเหลือเกิน เจียงโม่หานกลอกตาแล้วเอ่ยอย่างตรงไปตรงมาเจ้าคิดว่าข้าเป็นคนในครอบครัวเดียวกันจริงหรือเช่นนั้นเหตุใดไม่เอาของดีให้คนในครอบครัวแต่เอาไปให้คนนอก หลังถกปัญหามาเป็นเวลานานก็ยังเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดจากแกงมังกรบินหลินเว่ยเว่ยกลอกตามองบนอย่างชัดเจน นางไปหาเรื่องใครหรือเหตุใดนางต้องมาเจอกับภัยร้ายที่เหนือความคาดหมายนี้ด้วย เจ้าพูดได้ถูกต้องรอให้ข้าทำเนื้อกระต่ายผัดห้าเครื่องเทศเสร็จแล้วจะเก็บไว้ให้คนในบ้านเราเท่านั้นเจ้าตกลงหรือไม่หลินเว่ยเว่ยเหลือบตามองตามท้ายทอยของบัณฑิตหนุ่ม เจียงโม่หานเดินกลับไปที่ห้องหนังสือบ้านตระกูลเจียงหลังหยิบกระดาษปึกหนึ่งออกมาแล้วเขาก็พูดกับหลินเว่ยเว่ยที่กำลังเก็บจานชามอยู่ว่านี่คือวิธีเขียนสมุดบัญชีที่ข้าเรียบเรียงมาแล้วเจ้าลองดูว่ามีส่วนไหนต้องแก้อีกหรือไม่ นางหวงเห็นเช่นนั้นจึงรีบกล่าวกับบุตรสาวว่าเจ้าไปคุยงานเถิดประเดี๋ยวแม่จัดการตรงนี้เอง ทันใดนั้นหลินเว่ยเว่ยก็พูดว่าข้าเป็นชาวนาที่ไม่รู้จักอักษรสักตัวแล้วเจ้าจะให้ข้าอ่านบทความไม่ประเมินค่าสูงเกินไปหน่อยหรือ แม้ปากพูดเช่นนั้นมือกลับเช็ดผ้าแล้วรับกระดาษมาจากมือบัณฑิตหนุ่มจากนั้นก็เริ่มอ่านทีละบรรทัดอย่างระมัดระวัง หลินเว่ยเว่ยอ่านไปพลางชี้ตัวอักษรแสนซับซ้อนที่ชวนงงงวยไปด้วย จากนั้นนางก็ถามบัณฑิตหนุ่มอย่างเจียมตัวเจียงโม่หานมองใบหน้าจดจ่อของนางจมูกเชิดรั้นรูปทรงงดงามแพขนตางอนยาวจนทอดเงามายังเบื้องล่างเวลาที่เด็กตัวแสบไม่พูดหรือไม่หัวรั้นก็พอจะดูเป็นสาวน้อยธรรมดาคนหนึ่งอยู่บ้างไม่น่าแปลกใจว่าเหตุใดหมูอัปลักษณ์บ้านอื่นจึงอยากเข้ามากัดสักคำหมูอัปลักษณ์ที่ว่านั้นก็คือสัวถัว แววตาของเจียงโม่หานเต็มไปด้วยอารมณ์ซับซ้อนภายนอกเขาคือเด็กหนุ่มอายุสิบห้าปีทว่าภายในของเขาคือโฉฝูผู้โหดเหี้ยมวัยใกล้ห้าสิบปีเต็มทนเขามีความรู้สึกเหมือนบิดาสูงวัยคนหนึ่งที่เพิ่งตระหนักได้ว่าผักกาดขาวของตนเติบโตแล้ว ในชาติก่อนเขาไม่เคยมีชีวิตสมรสแม้แต่อนุพัญญาที่ติดตามเขามานานกว่ายี่สิบปีก็ยังเป็นสายลับที่ผู้อื่นส่งมาท้ายที่สุดยังไม่รู้เลยว่ามีคนมาเคารพหลุมศพของตนบ้างหรือไม่แต่โชคดีที่เขาไม่มีบุตรหลานให้ห่วงเพราะเหล่าทายาทก็คงเดือดร้อนเพราะเขาและมีจุดจบเยี่ยงกบฏตามไปด้วย หัวใจของบุรุษสูงวัยต้องมาโหมแถแบล็กแคล่งเพราะเด็กตัวแสบคนหนึ่งนี่มันเป็นความรู้สึกแสนซับซ้อนจริง ฮ่าฮ่า ตอนที่หลินเว่ยเว่ยถามถึงตัวอักษรธรรมดาตัวหนึ่งเขาก็อดไม่ได้ที่จะใช้น้ำเสียงของชายชราสั่งสอนนางเคยอ่านตำราพันอักษรหรือไม่นี่คือเชิงในจูเชิงเยเว่กวางอย่างไรเล่า ก็บอกแล้วว่าข้าไม่รู้อักษรเป็นเจ้าเองที่อยากให้ข้าอ่านหลินเว่ยเว่ยโต้ตอบอย่างมีเหตุผลและกลอกตาใส่เขาข้าเพิ่งถามเจ้ากี่ตัวเองไม่มีความอดทนแบบอาจารย์เลยสักนิด เจียงโม่หานผู้สูงวัยได้แต่ก่นด่าในใจว่าเด็กโง่ ต่อไปเจ้าหาเวลาหนึ่งชั่วยามมาเรียนกับข้าขณะที่นางถามถึงตัวอักษรธรรมดาอีกครั้งเจียงโม่หานก็ทำสีหน้าเคร่งขรึมและแสดงความเผด็จการทันที ในที่สุดหลินเว่ยเว่ยก็อ่านกระดาษไม่กี่แผ่นเสร็จ นางชี้สองสามจุดที่คิดว่าควรแก้ไขจากนั้นก็ยื่นกระดาษคืนให้เขาพอเถิดหน้าทุกวันนี้ข้ายุ่งจะตายแล้วจะมีเวลาว่างมานั่งศึกษาตำราหรือ ขณะมองใบหน้าหล่อเหลาที่ไม่ยอมแพ้นั้นนางก็พยายามพูดต่อตำราพันอักษรข้าเคยอ่านมาแล้วถ้าไม่เชื่อข้าจะท่องให้เจ้าฟังฟ้าดำดินเหลืองจักรวาลนับบรรพกาลเจ้ารู้หรือไม่ว่าจักรวาลกว้างใหญ่เพียงใดข้าจะบอกเจ้าให้ว่าในจักรวาลประกอบด้วยกาแล็กซี่มากมายกาแล็กซี่ที่เราอาศัยอยู่เรียกว่าระบบสุริยะ ส่วนที่พวกเราเหยียบอยู่ก็คือดาวเคราะห์เรียกว่าดาวโลกส่วนดาวโลกนี้ตัวมันเองหมุนรอบดวงอาทิตย์จึงทำบนโลกมีสี่ฤดู เจียงโม่หานฟังที่นางพูดแม้จะเหมือนเป็นเรื่องไร้สาระแต่ก็ไม่เหมือนเรื่องจักรวาลที่เอ่ยขึ้นมาอย่างเลื่อนลอยทว่าสุดท้ายเขาก็ยังไม่หลงประเด็นเพราะถ้อยคำของนางตกลงตามนี้หนึ่งชั่วยามทุกวัน หลังคว้ากระดาษคืนไปแล้วเขาก็หันหลังเดินจากไปทว่าหันกลับมามองหลินเว่ยเว่ยที่ทำตัวเหมือนมะเขือโดนแช่เย็นอีกครั้งเขาจึงอดเตือนไม่ได้ว่าต่อไปเรื่องจักรวาลกาแล็กซี่หรือดาวโลกเหล่านี้ห้ามนำไปพูดต่อหน้าคนนอกเด็ดขาดจำไว้ หลินเว่ยเว่ยทำแก้มป่องเหมือนคางคกเวลาโมโหพูดแล้วจะทำไมจะโดนมองเป็นสัตว์ประหลาดแล้วโดนเผาตายหรืออย่างไร เจียงโม่หานขมวดคิ้วทันทีวางใจได้ข้าไม่มีทางปล่อยให้ผู้ใดจับเจ้าไปเผาหรอกเว้นเสียแต่ข้าจะตายไปก่อน ทันใดนั้นดวงตาของหลินเว่ยเว่ยก็เปลี่ยนเป็นเสี้ยวพระจันทร์เจ้าไม่คิดว่าคนอย่างข้าผิดปกติมากหรือ เดิมทีคนสติไม่ดีก็ใช้มุมมองปกติมองไม่ได้อยู่แล้วมีบางอย่างที่ข้าคิดว่าเจ้ากำลังพูดไร้สาระเจียงโม่หานอดเลิกคิ้วไม่ได้เด็กตัวเหม็นคิดจะสารภาพรักต่อข้าหรือ ทันใดนั้นดวงตาเสี้ยวพระจันทร์ของหลินเว่ยเว่ยก็เบิกโตพลางกล่าวด้วยความโมโหเจ้าบอกว่าใครสติไม่ดีข้าฉลาดจะตายตีคนไม่ตีหน้าด่าคนไม่เผยจุดอ่อนนิสัยสุภาพบุรุษของเจ้าหายไปไหนแล้ว สุภาพบุรุษหรือแม้จะเป็นคนนิสัยดีเพียงใดถ้ามาเจอคนอย่างเจ้าก็ไม่มีเหลือหลังกล่าวประโยคนี้จบแล้วเจียงโม่หานก็เดินกลับบ้านทันทีเขากลับไปแก้ไขวิธีเขียนสมุดบัญชีต่อไป ส่วนหลินเว่ยเว่ยก็เหมือนเสือดาวที่โดนแย่งอาหาร นางยกไม้ยกมือพลางแยกเขี้ยวอยู่ด้านหลังของเขา หลังฤดูใบไม้ร่วงแล้วอากาศก็ยังร้อนและแห้งแล้งเหมือนเดิมดวงอาทิตย์ฉายแสงร้อนเผาลอยอยู่เหนือศีรษะไม่มีทีท่าว่าจะมีฝนตกแม้แต่น้อยหลังจากหมู่บ้านชือลิโกซ่วงกั้นห้างกั้นและขุดคูน้ำเสร็จแล้วชาวบ้านที่ไม่คิดจะปลูกผักในฤดูใบไม้ร่วงงอก็ลงมือปลูกชนิดข้ามวันข้ามคืนทันที ผู้ใหญ่บ้านจัดลำดับการใช้น้ำให้แต่ละครัวเรือนโดยยึดจากบ้านที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำเรียงไปถึงอยู่ไกลสุดหากถึงลำดับของบ้านไหนแล้วบ้านนั้นต้องเป็นคนไปออกแรงขับเคลื่อนกังหันวิทน้ำเองเมื่อรถเสร็จแล้วถึงจะเปลี่ยนเป็นอีกบ้านหนึ่งเนื่องจากกังหันวิทน้ำในชิลิโกเป็นสิ่งประดิษฐ์แปลกใหม่อย่างหนึ่งจึงส่งผลให้คนในหมู่บ้านใกล้เคียงแทบจะมารุมดูกันทั้งหมด พวกเขารู้สึกอิจฉาริษยาเพราะไม่มีใช้เหมือนหมู่บ้านฉือหลี่โกซึ่งมีน้ำบนภูเขาที่ไม่แห้งเหือดตลอดทั้งปีภัยแล้งในปีนี้รุนแรงมากน้ำในแหล่งอื่นล้วนแห้งเหือดจนเห็นพื้นดินด้านล่างแล้ว ดังนั้นหากไม่มีน้ำแล้วมีกังหันวิทน้ำไปก็ไร้ประโยชน์อันใด คนในหมู่บ้านใกล้เคียงล้วนมีความสัมพันธ์อันดีต่อคนในฉือหลี่โกบุตรสาวที่ออกเรือนไปหรือลูกสะใภ้ไม่น้อยที่มาขอยืมข้าวสารจากญาติในฉือหลี่โกทว่ากังหันวิทน้ำของหมู่บ้านฉือหลี่โกเพิ่งสร้างเสร็จการเก็บเกี่ยวของปีนี้ก็ไม่ดีจึงมีชาวบ้านจำนวนมากจ่ายภาษีที่นาไม่ไหวในหนึ่งวันกินได้แค่แกงผักสองมื้อแล้วไฉนเลยจะให้ผู้อื่นยืมข้าวสารได้ ตระกูลหลินและตระกูลเจียงหนีภัยสงครามมาจากต่างถิ่นไม่มีญาติในที่นี่จึงไม่มีใครมาขอยืมจากพวกเขาทว่าแม่สื่อที่มาพูดเรื่องแต่งงานกับตระกูลหลินกลับมีเพิ่มมากขึ้น